เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารประจำวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 นะคะ เป็นวันจันทร์แรกที่เรามาเจอกันในปีใหม่ก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านหวังว่ายังไม่สายเกินไปนะคะ เข้าสู่ปีใหม่ ปีแห่งความหวังปีนี้เป็นปีวัวทองคุณผู้ฟังหวังว่าหลายๆอย่างสถานการณ์จะดีขึ้นถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะเริ่มต้นกับความวิตกกังวลพอสมควรกับสถานการณ์โควิดระลอกใหม่นะคะ วันนี้เช่นเดียวกันเป็นวันแรกที่มีการประกาศพรกฉุกเฉินมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 6 โมงของวันนี้นะคะ ก็สรุปในเนื้อหาสาระของพรกฉุกเฉินในการประกาศข้อกำหนดที่ใช้ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด มีหลายจังหวัดมากแล้วก็คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อยู่ในพื้นที่นั้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีทั้งด้านของการห้ามใช้อาคารสถานที่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด โดยให้มีการจัดการเรียนออนไลน์แทน นั่นหมายถึงว่าสถานศึกษาทุกระดับทั้งภาครัฐทั้งเอกชนก็หยุดนะคะ ก็ปิดไม่ให้นักเรียนไปที่สถานที่ก็จัดการเรียนออนไลน์ 2 ก็คือห้ามจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมที่จะต้องมีคนไปรวมกันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดพิจารณาในการปิดสถานบริการและสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคต่างๆ เพราะฉะนั้นใครอยู่จังหวัดใดก็ติดตามข่าวสารในพื้นที่ของทุกท่านเอาไว้นะคะ แต่ละที่แต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนั่นเอง ในเงื่อนไขของการเปิดดำเนินการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ อย่างที่บอกไปว่าแล้วแต่แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันเป็นการพิจารณาจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดว่าจะเหมาะสมยังไงในแต่ละพื้นที่นะคะ เราก็หลีกเลี่ยงหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ช่วงนี้งดการเดินทางข้ามจังหวัดไปก่อน แล้วก็ตอนนี้จะมีด่านในแต่ละที่ที่เป็นจุดเชื่อมต่อในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะมีด่านตรวจบุคคลที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด แล้วก็เป็นเรื่องของการ work from home กลับมาอีกแล้วนะ หลายๆบริษัทคือเข้าใจว่าจากการประกาศล็อกดาวน์รอบที่แล้วเนี่ย การทำงานแบบ work from home การทำงานแบบ อยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่า work from anywhere แม้กระทั่งการเรียนออนไลน์ เรามีประสบการณ์เราได้พบกับอุปสรรคอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ทำให้รู้ว่าบางทีแล้วเนี่ย เทคโนโลยีมันสามารถช่วยในการตอบโจทย์การใช้ชีวิตในช่วงของวิกฤตได้ในระดับหนึ่ง เทคโนโลยีมีประโยชน์มากแต่ไม่ใช่ยาวิเศษคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มที่อาจจะไม่สามารถใช้ได้อาจจะยังต้องเดินทางอยู่นะคะกลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่ว่าถ้าใครที่สามารถทำงานจากที่บ้านได้ด้วยเทคโนโลยีด้วยความสามารถของอินเทอร์เน็ตในสมัยนี้เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็รองรับกับความต้องการไม่ว่าจะเป็นการประชุมออนไลน์นะคะการทำ conference ต่างๆในห้อง meeting ที่อาจจะมีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมากๆเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยตอนนี้หลายๆแอปพลิเคชันพวกของ video conference ก็มีการพัฒนา solution มีการพัฒนา feature ต่างๆให้ตอบโจทย์มากขึ้นนะคะเราก็จะเห็นว่ามีทางเลือก หลายแอปพลิเคชันเลยไม่ว่าจะเป็น Zoom เป็น Microsoft นะคะเป็น Teams หรือว่าเป็น Google Meet และอื่นๆอีกมากมายก็สามารถเลือกใช้แล้วแต่องค์กรแล้วแต่บุคคลนะคะอันนี้คือเรื่องของการทำงานแบบ work from home ลดจำนวนผู้ปฏิบัติงานในออฟฟิศนั่นเองแล้วก็ข้อที่8นะคะของการสรุปพรกฉุกเฉินในพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นด้านของคณะกรรมการเฉพาะกิจที่จะเสนอนะคะที่ในกรณีที่สถานการณ์มันคลี่คลายบ้างแล้วก็อาจจะมีการผ่อนคลายได้ตามสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่นั่นเองนะส่วนเราก็ทำได้ด้วยการป้องกันตัวเองนะคะ เดินทางออกไปข้างนอกบางคนอย่างที่บอกว่าอาจจะยังจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานอยู่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะก็ทำตามคำแนะนำของบุคลากรด้านการแพทย์ของสาธารณสุขและที่สำคัญอย่าลืมเว้นระยะห่างนะคะก็จะพอช่วยได้บ้าง สังเกตอาการตัวเองคุณผู้ฟังเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะ ค่อนข้างจะแพนิควิตกกังวลพอสมควรว่าการที่เราออกไปข้างนอกบ่อยๆเนี่ยเราไปเผลอสัมผัสใครบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของการ ช่วยโดยเทคโนโลยีหลายๆอย่างเหมือนกันก็ถือว่าปีนี้ยัง อยู่กับโควิดอยู่แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันคุณผู้ฟังคราวนี้ไม่ได้เป็นการล็อกดาวน์บางคนบอกว่าล็อกดาวน์ที่ไม่ใช่ล็อกดาวน์อ่ะก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่า เราก็ยังพอมีความหวังเพราะว่าปีนี้เริ่มมีการพูดถึงวัคซีนกันแล้วหลายๆประเทศก็เริ่มที่จะสั่งวัคซีนเข้ามาไทยเราเองก็ติดตามข่าวกันนะคะหวังว่าจะอยู่กับเราไม่นานและจะไม่กลายพันธุ์ไปให้มันแย่กว่าเดิมส่วนประเด็นที่เราจะมาติดตามกันนะคะนอกเหนือจากโควิดแล้วเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยี เริ่มต้นศักราชใหม่ อะไรใหม่ๆก็คาดหวังว่าจะได้เห็นเหมือนกันนะคะทั้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละมุมทั่วโลกปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีเทรนด์ของเทคโนโลยีน่าจับตาดูหลายอย่างเลยทีเดียวแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเทรนด์เทคโนโลยีต่างๆมาสำรวจในด้านของการใช้งานเทคโนโลยีช่วงของการเคาน์ดาวน์ซึ่งปกติถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ เป็นปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ฟัง การใช้งานในช่วงของรอยต่อการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ถ้าจะให้นับก็น่าจะประมาณช่วง 6 โมงเย็นของวันที่ 31 ธันวาคมข้ามปีไปจนถึง 6 โมงเช้าในช่วงของวัน ที่ 1 มกราคมปีใหม่นะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีการใช้งาน Data เยอะมาก ซึ่งมันเป็นปกติยุคก่อนยุค 2G นี้ถึงขั้นว่าจะต้องมีการส่ง SMS ล่วงหน้าเพราะว่าไม่อย่างนั้นส่งไม่ได้ SMS ล่มระบบล่มคนใช้งานเยอะนะคะแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ยุค 3G มาเราไม่มีปัญหาตรงนี้แล้วแล้วก็ไม่มีการพูดถึงตรงนี้แล้วเช่นเดียวกันเพราะว่าคนหันไปใช้งาน Data ใช้งานแอปพลิเคชันในการอวยพรปีใหม่มากขึ้นนะคะในด้านของ SMS ยังมีใช้อยู่บ้างแต่น้อยลงทุกปีทุกปีทุกปีล่าสุดนะคะก็มีการรายงานเป็นสถิติการใช้งานเครือข่ายมือถือในช่วงของวันหยุดช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละนะคะปรากฏว่าปีนี้โควิดทำให้ประชาชนออกเดินทาง ไปต่างจังหวัดเนี่ยน้อยลงแต่ว่าจะใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้นและส่งผลให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่าไฟเบอร์บรอดแบนด์นั้นมียอดการใช้งานสูงขึ้นเกือบ 100% เลยคุณผู้ฟัง ก็จะมีการใช้งานเน็ตบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟเบอร์บรอดแบนด์นะคะ มีการรายงานสถิติคือช่วงเวลาที่คนใช้งาน Data มากที่สุดของวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มในคืนวันที่ 31 ธันวาคมนะคะและแอปพลิเคชันที่ใช้งานมากที่สุดในช่วงของวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เป็น 5 แอปพลิเคชันอย่าง Facebook นะคะใช้งานมากเป็นอันดับ 1 YouTube TikTok Instagram แล้วก็ Line เป็น 5 แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่ใช้งานมากที่สุดนะคะ ในช่วงเวลาของการใช้งานเอาแบบรวมๆของทั้ง 3 ค่ายคุณผู้ฟัง การใช้งาน Data ที่เป็น Fiber Broadband เพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 70% ช่วงระยะเวลาที่ใช้งานกันมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ช่วงตั้งแต่หัวค่ำ 2 ทุ่มไปจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆของวันที่ 1 มกราคมนะคะก็จะเป็นยอดของการใช้งาน Data ด้านของมัลติมีเดียวิดีโออันนี้ถือว่าเยอะมากเพราะหลายๆคนเลือกที่จะอยู่กับบ้านแล้วก็ดูคอนเทนต์อาจจะดูเป็น Netflix นะคะดู YouTube หรือว่าดูข่าวเทรนด์ Twitter อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นการใช้งาน Data ที่เป็นในแง่ของการใช้งานเชิงมัลติมีเดียอันนี้เป็นความแตกต่างที่มีนัยยะสำคัญเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ฟัง เราจะไปอยู่ในสถานที่ที่เขาจัดงานยอดการใช้งาน Data 4G ช่วงนั้นจะพุ่งเป็นประวัติการณ์เลยนะคะของปีของช่วงเวลาเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ยอดการใช้งาน Data นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นว่าเน็ตบ้านมีการใช้งานมากนะคะส่วนการเดินทางออกต่างจังหวัดนั้นก็มีจำนวนที่ก็ยังมากอยู่นะแต่ว่าก็ไม่มากเท่าปีก่อนๆนะคะก็ถือว่าเป็นสถิติเอามาเล่าสู่กันฟังส่วนแอปพลิเคชันอย่างที่บอกไปว่า Facebook เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานมากที่สุดในช่วงเวลาของปีใหม่นะคะก็นำมาเลยคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของวิดีโอสตรีมมิ่งการดูการไลฟ์ถ่ายทอดสดต่างๆนะคะซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดงานที่เป็นในรูปแบบของ virtual party เป็นการ celebrate แบบ virtual นะคะไม่มีการไปอยู่ในที่เดียวกันแล้วก็หลายๆที่มีการแสดงพลุด้วยถ้าดิฉันเห็นข่าวก็จะมีที่ออสเตรเลียแต่ว่าเป็นการแสดงพลุแบบเหงาๆนิดนึงเพราะว่าไม่มีคนไปยืนดูกันแบบคึกคักในช่วงเวลาที่มันควรจะมีความสุขที่สุดนะคุณผู้ฟังนะคะก็เป็นเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นธรรมเนียมที่เราจะเอามารายงานเป็นสรุปภาพรวมส่วนปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่จะมีความเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของ การควบรวมกิจการระหว่าง CAT และ TOT อันนี้พูดตามเนื้อข่าวก่อนคุณผู้ฟัง เรื่องของการควบรวม2องค์กรนี้ถือว่าเป็นมหากาพย์ของอุตสาหกรรมสื่อสารในบ้านเรานะคะก่อนที่จะกลายร่างมาเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยมันมีความยากลำบากมันมีอุปสรรคเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเรื่องประวัติศาสตร์เราจะไม่พูดถึงเพราะเราก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในยุคนั้นนะคะแต่ถ้าดูจากเรื่องความพยายามอันนี้เราก็เห็นมาเรื่อยๆ ก่อนปีใหม่มีข่าวว่ารัฐมนตรีกระทรวง DES เนี่ยประกาศนะคะน่าชื่นตาบานเลยล่ะว่า ควบรวมใน2บริษัทเนี้ยนะคะจะเป็นการควบรวมที่สำเร็จแล้วก็จะเริ่มนะคะรู้สึกว่าจะเป็นวันที่7มกราคม หลายๆคนก็สงสัยเหมือนกันดิฉันก็สงสัยเพราะว่ารายละเอียดยังไม่ออกนะ2องค์กรนี้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ มีพนักงานมีผู้บริหารเนี่ยเยอะมากระหว่างแต่ละองค์กรทั้ง CAT และ TOT พอมารวมกันแล้วจะเป็นยังไง การปรับโครงสร้างองค์กรละ1สภาพแรงงาน2นะคะเขา มันเหมือน หลายๆคนอาจจะมองว่ามหากาพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ คล้ายกับการจัดงานแต่งงานเหมือนกันนะคะคือมีพ่อสื่อแล้วก็มีฝ่ายหญิงฝ่ายชายเหมือนถูกจับคลุมถุงชนกันหลายๆคนเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ เรายังไม่ทราบรายละเอียดคุณผู้ฟังก็รู้แค่ว่านะคะการควบรวมนั้น ตอนนี้ทาง ข่าวเนี่ยรายงานออกมาแล้วแต่จะมีอะไรที่เพิ่มเติมไหมจะมีอุปสรรคไหมหรือว่าจะมีปัญหาอะไรต่อจากนี้จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่จะต้องมาติดตามแล้วถ้าเปลี่ยนผ่าน2องค์กรรวมตัวกันเป็นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า NT เนี่ย บริการต่างๆ ที่เขาจะออกมาแล้ว การวางโพสิชันตำแหน่งของการทำธุรกิจจะ วางยังไง จะไปทับซ้อนจะไปแข่งกับเอกชนไหมความคล่องตัวจะเป็นยังไงมันก็ยังเป็นคำถามเราก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นจะยังไม่พูดนะคะส่วนประเด็นต่างๆนั้น เดี๋ยวเรารอมาดูไปพร้อมๆกันนะคะนี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นใน IT บ้านเราเป็นเหตุการณ์ที่ต้องจับตามอง พอสมควรเลยคุณผู้ฟังอันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องของกระบวนการสรรหากสทช.ที่ช่วงนี้อาจจะเงียบๆไปนะคะก็ยังติดตามกันอยู่คุณผู้ฟังในขณะเดียวกันด้านของการใช้งานดิจิตอล ก็มี หลายๆเรื่องที่จะต้องมาเตือนกัน เรื่องที่เตือนก็เป็นเรื่องที่เคยพูดมาแล้วเหมือนกันนะคะมันเป็นประเด็นของ SMS Phishing ที่เจอกันเยอะมากในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เป็นการหลอกนะคะเข้าบัญชีของธนาคาร พาณิชย์เนี่ย มีที่เป็นข่าวก็รู้สึกว่าจะมี2ธนาคารนะคะเป็น SMS Phishing หลอกผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าหลอกให้แชทคุยกันหลอกเอาข้อมูลเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็ทำให้บริษัทหรือว่าธนาคารเนี่ย ต้องออกมาเตือนเลยว่า นโยบายของธนาคารทุกธนาคารไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลลูกค้าผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น SMS เป็น LINE เป็นอีเมลไม่มีนะคะใครที่ได้ SMS ประเภทนี้เนี่ย ถ้า ได้แล้ว ไม่ต้องให้ข้อมูลใดๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเลขบัตรเครดิต รหัสบัตร ATM Password ใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งคลิกลิงก์ก็ไม่ต้องคลิกนะคะ มีปัญหาอะไรโทรเข้าสอบถาม call center ของธนาคารที่คุณใช้ นี่คือเหตุการณ์ที่ จริงๆแล้วเข้าใจว่าเราก็น่าจะมีประสบการณ์กันพอสมควร นี่มันไม่ใช่เป็นทริคใหม่ มันไม่ได้เป็นภัยรูปแบบใหม่ มันเป็นภัยที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีการวิวัฒนาการการใช้แพลตฟอร์มที่ เยอะหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเอามาเตือนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับภัยที่ใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไปด้วยความตกใจหรืออะไรก็ตามนะคะ การใช้งานเทคโนโลยีการใช้งาน สมาร์ทโฟนหรือว่าบริการออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะต้อง มีการ พิจารณาเรื่องของข้อมูลที่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะส่วนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ในโลกของเทคโนโลยีในโลกของเทคก็จะมาดูกันในแง่ของการ จัดอีเวนต์ต่างๆ ปกติแล้วคุณผู้ฟังช่วงต้นปีเนี่ยจะมีอีเวนต์ด้านของ telecom ด้านของเทคโนโลยีนะคะก็ งาน Unpack ต่างๆนะคะงานCES งาน Mobile World Congress ที่จะจัดเป็นประจำในช่วงของเดือนมกราคมกุมภามีนาก็ปีนี้อาจจะต้องมา ติดตามกันว่าตกลงแล้วสรุปจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่า Samsung เขาประกาศจัดงาน Galaxy Unpack แล้วนะคะจะมาแล้วคุณผู้ฟัง Galaxy S21 ปีนี้สโลแกนของเขานะคะ Welcome to the Everyday Epics ก็เป็นการจัดงานในวันที่ 14 มกราคมนะคะตามเวลาในประเทศไทยก็ 4 ทุ่มตรง การรับชมก็ทางเว็บไซต์ของ Samsung นะคะส่วนจะมีอะไรที่ออกมานอกเหนือจากตัวของโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอันนี้เป็นการเปิดตัวน่าจะเป็น สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของปีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะส่วน แอปพลิเคชัน video conference ที่เราเริ่มคุ้นเคยกันแล้วคุณผู้ฟัง ก็อย่างที่บอกในช่วงต้นรายการมีหลายตัวนะคะ Zoom เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่นิยมใช้งานกันมากที่สุดก็มีข่าวค่ะว่าตอนนี้ Zoom จะเปิดบริการอีเมลผ่านเบราว์เซอร์ จะเปิดออกมา เป็นคู่แข่งกับทั้ง Gmail ของ Google แล้วก็ Outlook ของ Microsoft เลยทีเดียวนะคะ Zoom เป็นแอปพลิเคชัน Video Conference ที่เริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด -19 ในช่วงต้นปีที่แล้วปี 2020 หลายๆคนต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงานคุณผู้ฟังและ Zoom ก็ได้รับการ ใช้งานนะคะก็ได้เป็นที่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นก่อนหน้านั้นมันก็จะมีเรื่องของอุปสรรคเรื่องของปัญหาในการใช้งานอะไรต่างๆแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆล่าสุดนะคะมีข่าวว่าจะเปิดบริการอีเมลแต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าจะเปิดเมื่อไหร่ยังไงมีข่าวว่าจะเปิด เพื่อรองรับการทำเป็น calendar นะคะที่ปกติแอปอื่นๆเขามีอยู่แล้วพวกปฏิทินการนัดหมายการนัดเข้าประชุมต่างๆเนี่ยแหละมันจะทำให้การ conference มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เอามาเล่าสู่กันฟังในช่วงเวลาที่เราเริ่มต้นศักราชใหม่แบบนี้ อีกหนึ่งเทรนด์ไม่พูดถึงไม่ได้คุณผู้ฟังเพราะว่า ถ้าใครที่ติดตามเรื่องของเงินคริปโตเคอเรนซีจะเห็นข่าวนะคะว่า เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยคุณผู้ฟัง ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแต่มูลค่าของเงินคริปโตเคอเรนซีอย่างบิตคอยน์เนี่ยอยู่ดีๆก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะเป็นการทำสถิติแตะ 3,000 ดอลลาร์ต่อ1บิตคอยน์หลายๆคนก็ตกอกตกใจนะแล้วก็มือใหม่ก็แห่เข้าไปเทรดบิตคอยน์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างจะ ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามูลค่าของเงินอย่างบิตคอยน์อย่างที่บอกว่ามันเป็นเงินที่ ขึ้นสุดลงสุดบางทีมันก็ขึ้นมูลค่าแตะ ของไทยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ เยอะพอสมควรนะคุณผู้ฟังแต่ว่าเวลามันลงมันก็ลงชนิดที่หัวปักเลยทีเดียวนะคะปรากฏว่าในช่วงของต้นปีหรือว่าต้นช่วงของปีใหม่เนี่ยกลายเป็นว่า เป็นช่วงขาขึ้นของ เงินดิจิตอล อย่างบิตคอยน์เนี่ยก็อยู่ดีๆราคาขึ้นสูงมากนะคะหลายๆคนก็ ดูแล้วค่อนข้างน่าสนใจก็มีการไปเทรดกันจนเว็บไซต์ปิดกันชั่วคราวเลยก็มีนะคะ มีการวิเคราะห์ออกมาคุณผู้ฟังว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆ ราคาบิตคอยน์ถึงพุ่งทะลุเพดานไปอย่างนั้นได้นะคะก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่นักวิเคราะห์ในองค์กรหรือว่าผู้ที่อยู่ในวงการเขาก็ออกมาวิเคราะห์อย่างเช่นเรื่องของความสนใจขององค์กรต่างๆนะคะอย่าง การที่มีนักวิเคราะห์เขาไปตีความว่า ในต่อจากนี้เนี่ย องค์กรใหญ่ๆเขาจะเริ่มหันมามองเงินคริปโตเคอเรนซีอย่างพวกบิตคอยน์เนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อการเก็งกำไรมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เกิดการเทรดมากขึ้นนะคะแล้วก็ ด้านของการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกต่างๆของคนที่อยู่ในวงการก็อาจจะทำให้เงินสกุลพวกของคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกใหม่คล้ายๆกับทองคำที่จะซื้อเก็งราคากันเอาไว้นะคะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยเหมือนกันที่เราเห็นว่ามันก็ทำให้คนที่อาจจะเห็นข่าวแล้วรู้สึกว่ามันน่าไปเก็งกำไรนะคะคือเรื่องของเงินคริปโตเคอเรนซียังยืนยันเหมือนเดิมว่าก่อนที่จะลงไปสู่การเทรดหรือว่าการขุดหรือว่าการทำอะไรก็ตาม ศึกษาให้ละเอียดศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถ้าไม่เข้าใจก็อย่าไปยุ่งกับมันเพราะว่าเรื่องนี้ความเสี่ยงมันค่อนข้างสูงคุณผู้ฟังนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของเงินคริปโตเคอเรนซีที่มีความผันผวนสูงมากก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ฟังส่วนคริปโตเคอเรนซีอีกประเภทหนึ่งที่เป็นเงินที่ออกโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศหรือที่เราเรียกกันว่า CBDC เราจับตาดูปีนี้กับหยวนดิจิตอลที่กำลังใกล้จะออกมาแล้วนะคะถามว่าทำไมถึงจับตามองหยวนดิจิตอลเพราะมันจะเป็นอีกหนึ่งยุคสมัยของการเงินที่จะมีการพลิกโฉมมีการ transform นะคะแน่นอนว่าการมาของหยวนดิจิตอลในแผ่นดินจีนนั้นหลายๆคนก็ต้องมาจับตาดูว่าแล้วผู้เล่นที่ให้บริการเงินหยวนดิจิตอลที่เป็นโดยรัฐบาลเนี่ยกับภาคเอกชนที่ทำหน้าที่เป็น e-wallet หรือว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Alibaba หรือว่า Tencent ผู้ให้บริการ Alipay แล้วก็ WeChat Pay จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมทางการเขาจะเข้มงวดมากขึ้นไหมนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการพยายามที่จะกำหนดหรือว่าจำกัดบทบาทของภาคเอกชนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องมาจับตาดูกันเพราะถ้ามีประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจีนหรือประเทศใดก็ตามประกาศตุ้มออกมาว่าฉันจะใช้เงินสกุลดิจิตอลอย่างเป็นทางการมีมูลค่าเทียบเท่ากับสกุลเงินปกติที่เป็นเงินสดแล้ววิธีการใช้งานมันจะเป็นยังไงการใช้งานเงินดิจิตอลในยุคของโควิดระบาดอันนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีคุณผู้ฟังเพราะอย่างที่บอกไปว่าเงินมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านมือคนมามากมายหลายคนคนก่อนหน้านั้นสัมผัสอะไรมาเชื้อโรคในธนบัตรเชื้อโรคในเหรียญนะคะเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่ก็หันมา โฟกัสกันมากขึ้น การใช้เงินดิจิตอลลดการสัมผัส ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าการจะใช้งานนั้นจะใช้ยังไง แล้วบทบาทของผู้เล่นที่เป็นผู้ให้บริการ e-wallet ในตลาดปัจจุบันนี้จะ มีบทบาทที่เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังจับตาดูและเราก็คงจะ ติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปเรื่อยๆ เงินดิจิตอลยังไงก็มาแน่ๆ ปีนี้จะมีใครเปิดก่อน เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกัน คุณผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะ กับรายการเปิดโลกสื่อสารทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธ วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ